ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้อีกวันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้คุณโยเซฟอ่านพระคำนะคะที่ส่งเข้าไป
โยชูวาบทที่ 6 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 5 พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่า ดูแน่ เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือเจ้าแล้ว ทั้งกษัตริย์และพวกนักรบกล้าหาญ พวกเจ้าจงเดินขบวนรอบเมือง คือให้พวกทหารวนรอบเมืองครั้งหนึ่ง เจ้าจงทำเช่นนี้6 วัน ให้ปุโรหิต7 คนถือแตรเขาแกะ7 คันนำหน้าหีบ และในวันที่7นั้น พวกเจ้าจงเดินรอบเมือง7 ครั้ง ให้ปุโรหิตเป่าแตรไปด้วย และเมื่อเขาเป่าแตรเขาแกะเป็นเสียงยาว พอเจ้าได้ยินเสียงแตรนั้น ก็ให้ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องขึ้นด้วยเสียงดัง กำแพงเมืองนั้นก็จะพังลงราบ และประชาชนจะขึ้นไป ทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตน โยชูวาบทที่ 6 ข้อที่ 16 โยชูวาบทที่ 6 ข้อที่ 16 และข้อที่ 20 ในครั้งที่ 7 เมื่อปุโรหิตเป่าแตร โยชูวาบอกประชาชนว่า จงโห่ร้องขึ้นเถิด เพราะพระยาเวห์ทรงมอบเมืองนั้นให้ท่านแล้ว และประชาชนก็โห่ร้องและมีเสียงการเป่าแตร พอประชาชนได้ยินเสียงแตร เขาก็โห่ร้องดัง และกำแพงก็พังลงราบ ประชาชนจึงขึ้นไปในเมือง ทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตน และเข้ายึดเมืองนั้น ลูกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 20 และนี่แน่ มีบางคนมาหา มีบางคนหามคนง่อยซึ่งนอนอยู่บนที่นอนมา พวกเขาพยายามหาทางหามคนง่อยเข้ามาวางตรงหน้าพระองค์ แต่หาทางเข้าไม่ได้ เพราะมีคนมาก เขาจึงขึ้นไปบนหลังคาตึก แล้วหย่อนคนง่อย พร้อมกับที่นอนลงมาตามช่องกระเบื้อง วางตรงหน้าพระเยซูท่ามกลางฝูงชน เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขา พระองค์จึงตรัสว่า เพื่อนเอ๋ย บาปต่างๆของท่านได้รับการยกโทษแล้ว ลูกาบทที่ 5 ข้อที่ 24 ถึงข้อที่ 26 แต่ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะยกโทษบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งสอนคนง่อยว่า เราสั่งท่านว่าจงลุกขึ้นยกที่นอน แล้วกลับไปที่บ้านของท่าน ทันใดนั้นเขาก็ลุกขึ้นต่อหน้าทุกคน ยกที่นอนนั้นกลับบ้าน พร้อมกับถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ทุกคนก็อัศจรรย์ใจและได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ต่างเต็มไปด้วยความเกรงกลัว และพูดกันว่า วันนี้เราได้เห็นสิ่งที่เหลือเชื่อครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความเชื่อที่มีการกระทำทั้งในพระคัมภีร์เดิมแล้วก็ในพระคัมภีร์ใหม่เราจะพบตัวอย่างของประชากรของพระเจ้าที่สามารถกระทำการยิ่งใหญ่ให้สำเร็จบรรลุผลได้โดยการทำตามความเชื่อการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นโดยบุคคลผู้ถ่อมใจที่จะทำตามพระวจนะของพระเจ้าด้วยความเชื่ออย่างง่ายๆความเชื่อที่แสดงออกใน พระคัมภีร์เดิมในภาคพันธสัญญาเดิมอย่างเช่นโยชูวาบทที่6ข้อ2ถึงข้อ5มีบันทึกว่าพระเจ้าตรัสกับโยชูวาเมื่อพระเจ้าตรัสโยชูวาก็ไม่ได้แค่ฟังแต่โยชูวานั้นนะลุกขึ้นแล้วก็ทำตามที่พระเจ้าตรัสกับเขานี่แหละจุดที่เขาเรียกว่าทุกสิ่งก็เป็นไปได้เพราะว่ามีการแสดงออกมีการกระทำเราจะเรียนรู้ชีวิตของผู้เชื่อที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมก็คือโยชูวาพระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าดูแน่เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือของเจ้าแล้วทั้งกษัตริย์และทัดแกล้วทหารเจ้าทั้งหลายจงเดินขบวนรอบเมืองคือให้บรรดาทหารไปรอบเมืองครั้งหนึ่งเจ้าจงทำเช่นนี้6วันเริ่มมีคำสั่งจากพระเจ้าแล้วนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับโยชูวาเจ้าทั้งหลายคำสั่งแรกก็คือพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะมอบเมืองเยริโค ซึ่งเป็นเมืองที่มันแข็งกระด้างเป็นเมืองแข็งจิตใจของเขาแข็ง ที่เต็มไปด้วยถ้าเราจะพูดถึงในมิติฝ่ายวิญญาณก็เต็มไปด้วยเมืองที่ปิดใจต่อข่าวประเสริฐเมืองที่เต็มไปด้วยความบาปความชั่วมีใจแข็งมีใจดื้อดึงไม่ได้มีการที่ว่าเขาจะยอมอ่อนข้อง่ายๆบางทีเราก็จะเจอคนที่หัวแข็งต่อพระเจ้าคนที่ทำบาปคนที่ดื้อคนที่มักกบฏคนที่เขาดำเนินชีวิตด้วยใจที่ไม่เชื่อฟังความบาปความเย่อหยิ่งของเมืองนี้เขาคิดว่ามั่นคงแล้วมีกำแพงเข้มแข็งแล้วก็มีกำแพงที่เป็นเมืองปิดบางทีเราก็จะไปเห็นว่าคนมากมายก็ปิดใจต่อข่าวประเสริฐคนมากมายก็ปิดใจต่อพระเจ้าแต่ไปเปิดให้กับมารเต็มที่ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ขอเพียงให้เราฟังพระเจ้าให้ดีๆเหมือนโยชูวาฟังพระเจ้าพระเจ้าตรัสโยชูวาฟังแล้วก็ฟังอย่างตั้งใจฟังด้วยจดจ่อและก็มีความเชื่อน้อมรับถ่อมใจ ที่จะทำตามคำสั่งของพระเจ้าแบบง่ายดายไม่สงสัยเขาเชื่อพระเจ้าถึงขั้นนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่พระเจ้าพูดมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆบางทีฉันเห็นนิมิตหรือพระเจ้าพูดบางสิ่งบางอย่างแต่ก่อนฉันก็ไม่มั่นใจก็ทำให้เราเนี่ยไปต่อไม่ได้หลายเรื่องเพราะฉะนั้นเราต้องฟังพระเจ้าให้ดีๆการที่เราจะฟังพระเจ้าก็คือการที่เราใช้เวลากับพระเจ้าแล้วก็เมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าให้เรากล้าที่จะตัดสินใจที่จะฟังและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดแม้ว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจทุกอย่างแต่ถ้าพระเจ้าตรัสจะพูดเราก็จะพระเจ้าตรัสกับโยชูวาวันนี้ก็ขอให้เรามีวิญญาณของโยชูวาก็แล้วกัน วันนี้เราจะรักษาโรคให้กับท่านวันนี้เราจะทำการอัศจรรย์ให้กับท่านก็ขอให้เรามีความเชื่อนะรับไว้ก่อนว่าพระเจ้าจะทำบางทีเราได้ยินถ้อยคำผ่านการเฝ้าเดี่ยวการอ่านพระคำแล้วก็เรามาโบสถ์นะคะเราก็ได้ยินผู้รับใช้พระเจ้าได้เทศนาเราก็รับเอาสะสมถ้อยคำของพระเจ้าเราได้ยินผู้เผยพระวจนะมาบอกเราว่าพระเจ้าจะทำสิ่งนั้นจะทำสิ่งนี้ท่านรับไว้ก่อนรับเอาด้วยความเชื่อนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนต่อไปเจ้าทั้งหลายจงเดินขบวนรอบเมืองคือให้บรรดาทหารไปรอบเมืองครั้งหนึ่งเจ้าจงทำเช่นนี้6วัน6วันวันละ1รอบแล้วข้อที่4บอกว่าให้ปุโรหิต7คนถือเขาแกะ7คัน นำหน้าหีบและในวันที่7นั้นเจ้าทั้งหลายจงเดินรอบเมือง7ครั้งให้ปุโรหิตเป่าเขาแกะไปด้วยข้อที่5และเมื่อเขาเป่าเขาแกะเป็นเสียงยาวพอเจ้าได้ยินเสียงเขาแกะนั้นก็ให้ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องด้วยเสียงอันดังกำแพงเมืองนั้นก็จะพังลงลาบและประชาชนจะขึ้นไปทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตนข้อ16ในครั้งที่7เมื่อปุโรหิตเป่าแตรโยชูวาบอกแก่ประชาชนว่าจงโห่ร้องขึ้นเถิดเพราะว่าพระเจ้าเหตุฉะนั้นประชาชนก็โห่ร้องและแตรก็เป่าพอประชาชนได้ยินเสียงเขาแกะเขาก็ประชาชนจึงขึ้นไปในเมืองทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตนและก็เข้ายึดเมืองนั้นเมื่อเราอ่านพบว่าพระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าพระองค์จะมอบเยริโคในมือของเจ้าไม่ได้หมายความว่าโยชูวาได้ฟังคำตรัสแล้วโยชูวาและประชาชนนะชนชาติอิสราเอลมานั่งรอแบบสบายใจคอยให้เมืองนั้นตกเป็นนะคะเขาเรียกว่าตกเป็นของพวกเขาโดยอัตโนมัติ พวกเขาต้องทำบางสิ่งบางอย่าง และพระเจ้าก็บอกขั้นตอนด้วยมีรายละเอียดเขาฟังนะเขาฟังรายละเอียดจากพระเจ้าทุกเรื่องเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะเพิกเฉยในสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราแต่ละวี่แต่ละวันเราต้องใส่ใจสนใจความเชื่อของเราความเชื่อของเราคือเชื่อว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นความจริง เชื่อเถอะถ้าเราทำตามพระคำของพระเจ้าเราจะประสบความสำเร็จโยชูวาบทที่1ข้อที่8เชื่อบรรดาผู้เผยพระวจนะเราจะประสบความสำเร็จแม้ว่าเราจะมีไอเดียดีๆก็ไม่สู้พระเจ้าตรัสเราได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าแค่ถ้อยคำไม่กี่คำและเราเชื่อและเราไปปฏิบัติมันจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเราจะได้ครอบครองสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญา เมื่อเราให้น้ำหนักกับการฟังพระวจนะฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากบางทีเรากำลังสับสนเรากำลังไม่รู้จะไปทิศทางไหนเราไม่มั่นคงไม่มั่นใจ แต่เมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าและเรายึดไว้และเราไปทำตามอย่าไปเถียงอย่าไปคิดว่าเราเก่งกว่าพระเจ้าอย่าไปคิดว่าเราฉลาดกว่าพระเจ้า ถ่อมใจคนที่ถ่อมใจเขาจะเชื่อและทำตามสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเขาพระเจ้าทรงประทานคำสั่งอย่างชัดเจนให้กับโยชูวาในการยึดแผ่นดินที่พระองค์ทรงมอบให้แก่พวกเขาแต่ถ้าเขาไม่ได้เชื่อฟังและไม่ได้กระทำตาม แม้ว่าจะมีความหวังเนี่ยมันมีว่าเราจะได้สิ่งนั้นว่าเราจะได้สิ่งนี้ว่าเราจะได้สิ่งนี้แล้วก็จะได้สิ่งนั้นแต่ถ้าเราไม่มีการกระทำตามไม่มีความเชื่อที่มีการกระทำตามความเชื่อกระทำตามพระวจนะกระทำตามนิมิตกระทำตามคำเผยพระวจนะที่มาถึงท่านท่านก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นความเชื่อมีการประพฤติตามในยากอบบทที่1ข้อ22เราจะไม่เป็นผู้ฟังเท่านั้น เราจะเป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติตามถ้อยคำที่เราได้ยินความเชื่อของเราจะต้องเป็นความเชื่อที่มีการกระทำ โยชูวาปฏิบัติเลยไม่ได้นั่งรอไม่ได้นอนรอแล้วก็ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นทำสิ่งที่พระเจ้าตรัสทำสิ่งที่พระเจ้าตรัสมีรายละเอียดสำคัญมากๆนะเวลาเราเจอปัญหาเจออุปสรรคเจออะไรก็แล้วแต่ให้เราเข้าเฝ้าพระเจ้าให้เราฟังเสียงพระเจ้าให้เราติดสนิทกับพระเจ้าให้เราเข้ามาหาพระเจ้าอย่าถอดใจออกจากพระเจ้ามันจะทำให้มารซาตานเนี่ยยิ้มหวานสับสนนะมารซาตานเนี่ยต้องการให้เราสับสนมารซาตานต้องการให้เราเนี่ยออกจากทางของพระเจ้าออกห่างพระเจ้าเพื่อมันจะจัดการกับเราได้ง่ายขึ้นวันนี้เมื่อท่านมีปัญหาจงเข้าหาพระเจ้าเหมือนโยชูวา โยชูวาเป็นนักรบเขาเจอเมืองแต่ละเมืองเนี่ยนะฮะโอ้ชนะหมดแต่พอมาถึงตรงนี้เขาเห็นกำแพง สิ่งที่เขารู้เลยด้วยกำลังของมนุษย์กำลังของเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำให้กำแพงนั้นนะพังลงได้วันนี้กำแพงอะไรที่มันหนาอยู่คุกเข่าฟังพระเจ้า เข้าเฝ้าพระเจ้าเหมือนโยชูวาใช้เวลากับพระเจ้าจะดีกว่าไหมดีกว่าเราวิ่งจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้ด้วยสมองน้อยๆของเราขอให้เราเนี่ยใช้เวลากับพระเจ้าเยอะๆอธิษฐานก็ไม่ได้บอกว่าเราจะอธิษฐานเท่านั้นนะคะอย่าเข้าใจผิดการอธิษฐานมันเป็นสิ่งที่ดีทุกคนเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาเราจะต้องพบกับพระเจ้าแต่ในเวลาคับขันก็ยิ่งต้องพึ่งพระเจ้าให้มากไม่ใช่หนีจากทางพระเจ้าไม่ใช่ไม่อธิษฐานต้องสงบใจลงต่อพระพักตร์พระเจ้าเพราะว่ามารซาตานจะทำให้เราเนี่ยทุรนทุรายดิ้นรนเพื่อเราจะไปจับลมไงคะเราจำเป็นจะต้องถ่อมใจ ฟังพระเจ้าก่อนฟังพระเจ้าให้ชัดๆในขณะที่เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกพระเจ้าฉลาดพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมเราต้องพึ่งพระเจ้าเหมือนโยชูวาและโยชูวาก็ฟังคำสั่งของพระเจ้าก็เป็นแบบอย่างนะคะก็เป็นทหารที่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาก็คือพระเจ้าเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนเราต้องเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาของเราใครล่ะคะองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นจอมพลโยธาเป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเป็นจอมเจ้านายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเราต้องฝึกที่จะถ่อมใจฟังพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าให้ได้การเป็นคริสเตียนมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนให้เรารู้ว่าใครเป็นใคร เราเป็นใครพระเจ้าเป็นใครเราจะพึ่งใครถ้าเรารู้มันเป็นเรื่องที่ ไม่ธรรมดาเราไม่ได้มาเปลี่ยนศาสนาแต่เรามาพบพระเจ้าและพระเจ้าบอกว่าคนที่มาพบกับพระองค์จะต้องมีความเชื่อความเชื่อจะทำให้เราได้เห็นสิ่งที่เราเชื่อได้รับคำตอบเมื่อเรามีการปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราเขามีการแสดงออกพอพระเจ้าตรัสกับโยชูวาบอกให้ทำแบบนี้บอกให้ทำแบบนี้มีขั้นตอนให้ไปอ่านทบทวนดู ในบทที่6นั่นแหละตั้งแต่ข้อ2ถึงข้อ5 16ถึง20เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ทำตามแค่เราได้รู้แค่เราได้ยินแต่เราไม่ทำตามสิ่งที่เราได้ยินกำแพงเมืองเยริโคไม่พังแน่ๆขอบคุณพระเจ้าที่โยชูวาเขาก็เป็นแบบอย่างให้กับเราได้เห็นว่าทำไมพระเจ้าบันทึกเรื่องนี้เอาไว้เพราะความเชื่อที่ถูกต้องความเชื่อที่จะประสบความสำเร็จให้เราดูแบบอย่างแบบโยชูวาที่เขาเจอเหตุการณ์ที่เขาไม่สามารถที่จะนำกองทัพของพระเจ้าทะลุทะลวงเมืองนี้ได้เป็นเมืองปิดอะไรที่มันปิดอะไรที่มันตายอยู่มันจะแพ้คนที่มีความเชื่อที่มีการกระทำไม่ใช่เชื่อแล้วก็นั่งเฉยๆไม่ใช่เชื่อแล้วก็ไม่รับผิดชอบได้ยินได้ฟังไม่ตอบสนองเราไม่ควรจะมีพฤติกรรมแบบนั้นไม่เพียงแต่เรานั่งคาดหวังเราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าตรัสกับเราอธิษฐานเราก็เชื่อแล้วก็มีการกระทำตามความเชื่อบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นแน่นอนถ้าเราทำตามสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะคะ แล้วเรามาดูในพระคัมภีร์ใหม่สรุปก็คือเมื่อโยชูวาฟังเราก็ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกรายละเอียดบอกให้เดินก็เดินบอกให้นั่งก็นั่งบอกให้ตะโกนก็ตะโกนบอกให้ทำอะไรทำหมดทำด้วยความเชื่อด้วยทำด้วยความตั้งใจด้วยทั้งมีความหวังทั้งมีความเชื่อและจนออกมาเป็นภาคปฏิบัติวันนี้ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าตรัสกับเราถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และเราจะฟังและเราจะทำตาม เราจะประสบความสำเร็จกันทุกคนพระเจ้าตรัสกับผู้เชื่อทุกคนบอกว่าเราจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางเราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลง ขอให้เราเนี่ยฟังพระเจ้าให้ดีๆ แล้วเราก็จะเห็นว่ากำแพงเมืองเยริโคจะแข็งขนาดไหนไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้า ถ้าเราเชื่อนะหรือแล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าบอกเรา เราจะเห็นชัยชนะแน่นอน ความเชื่อที่มีการกระทำจะเห็นผลแน่นอน จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ฮาเลลูยาสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้า ทีนี้เรามาดูว่าความเชื่อในพระคัมภีร์ใหม่ล่ะ ในลูกาบทที่5ได้พูดถึงข้อ18ถึง20 24 25พูดถึงอะไรดูเถิดมีคนหามคนง่อยคนหนึ่งนอนบนที่นอนและก็หาช่องที่จะหามคนง่อยนั้นเข้ามาวางลงตรงพระพักตร์ของพระองค์เมื่อหาช่องเอาเข้ามาไม่ได้เพราะคนมันมากเขาจึงขึ้นไปบนดาดฟ้าหลังคาตึกหย่อนคนง่อยลงมาทั้งที่นอนตามช่องกระเบื้องตรงกลางหมู่คนต่อพระพักตร์พระเยซูเมื่อพระองค์ทรงเห็นความเชื่อของเขาทั้งหลายพระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่าบุรุษเอ๋ยบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วแต่เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะโปรดยกความบาปได้พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่าเราสั่งเจ้าว่า จงลุกขึ้นยกที่นอนไปบ้านของเจ้าเถิดในทันใดนั้นเขาจึงลุกขึ้นต่อหน้าคนทั้งปวงยกที่นอนซึ่งเขาได้นอนนั้นกลับไปบ้านของตนพลางร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าในพระคัมภีร์ใหม่พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ถูกส่งมาในฐานะในการเป็นบุตรเพื่อที่จะมาตายไถ่บาปมนุษย์แล้วก็มาที่จะไล่ล่ามารนั่นแหละ เมื่อพระเยซูกำลังสั่งสอนในบ้านหลังหนึ่งมีผู้ชายกลุ่มหนึ่งแบกเพื่อนเข้ามาหาพระองค์รักษาเพื่อจะให้พระองค์รักษาชายนั้นเป็นง่อย และต้องนอนอยู่บนเตียงฝูงชนก็มากมายทำให้กลุ่มนี้นะเข้าไปถึงพระเยซูไม่ได้ แต่แทนที่เขาจะเลิกล้มในความตั้งใจพวกเขาก็ตัดสินใจหาวิธีที่จะช่วยเพื่อนให้ถึงพระเยซู พวกเขาจึงปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านแล้วก็พวกเขาก็หย่อนคนง่อยที่นอนป่วยอยู่นั้นนะลงมาในห้องจากช่องกระเบื้องที่ เปิดออกต่อพระพักตร์ของพระเยซูหย่อนคนง่อยลง นี่คือความเชื่อที่เพื่อนๆของคนง่อยเนี่ยเขามีกันเวลาเราทำงานเป็นทีมนะอย่าแตกแยกขอให้เรามีความเชื่อเชื่อพระคำเชื่อเรื่องฤทธิ์เดชเชื่อเรื่องพระวิญญาณนะเชื่อเรื่องขับผีออกบางคนอ่านพระคัมภีร์ข้อเดียวกันยังไม่เชื่อเหมือนกันเลยบางคนอ่านพระคัมภีร์เล่มเดียวกันยังมาแยกคณะแยกนิกายอีกคริสเตียนบางคนฉันได้คุยวันไปประชุมมีบางคนซึ่งก็เป็นผู้นำก็บอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์ในการขับผีเราก็จะทำให้ผีมันก็เล่นงานหนักผีเนี่ยขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นคริสเตียนที่บอกว่าเราเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยประทานสิทธิอำนาจกับเราจงกล้าเชื่อพระคำของพระเจ้าเราจะเหยียบงูร้ายแมงป่องเราจะมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรู เราต้องกล้าขับผีเหมือนที่เราพูดเรื่องพี่น้องของเราไปงานศพแล้วก็ผีรบกวนอยู่ดีๆก็พูดไม่ได้ดีแต่ว่าญาติพี่น้องก็โทรมาหาลูกลูกก็เลยโทรมาหาผู้เผยผู้เผยก็เลยสั่งขับผีผ่านโทรศัพท์ผีใบ้ด้วยนะคะอยู่ดีๆก็พูดไม่ได้ฉันรู้แล้วว่ามันเป็นผี ขับผ่านโทรศัพท์ไม่ถึง5 นาทีผีออกพูดได้เป็นปกติ เราต้องเชื่อ ถ้าเราเชื่อเราถึงกล้าขับถ้าเราเชื่อเราถึงกล้าทำตามพระคำ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เหลือเชื่อเป็นพระเจ้าอัศจรรย์ความเชื่อคือสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจสนใจแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้นชายง่อยที่นอนป่วยอยู่นั่นน่ะขอบคุณพระเจ้าที่เขามีเพื่อนที่มีความเชื่อแล้วก็พยายามถ้าเขาไม่เชื่อเขาไม่พยายามบางอย่างมันยากแต่เราต้องเชื่ออย่างต่อเนื่องถ้าเราบอกว่า พระเจ้าทำได้เราต้องกล้าเชื่อเราต้องกล้าที่จะทำตามให้ได้ยังไงก็ต้องสำเร็จตื้อ มันจะมีการขัดขวางด้วยเวลาเราใช้ความเชื่อ เหมือนคนง่อยนี่แหละคนมาเนี่ยเต็มไปหมดเลย เข้าหาพระเยซูก็ไม่ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่มีเพื่อนแห่งความเชื่อนักประกาศทั้งหลายเราต้องไปด้วยความเชื่อไม่ใช่ไปเป็นกลุ่มคนหนึ่งเชื่อคนหนึ่งไม่เชื่อเราก็ไม่สามารถที่จะปลดปล่อยคนมากมายได้ คนที่ป่วยก็เลยป่วยตายอยู่นั่นแหละวันนี้ก็ขอพระเจ้าให้เราไปด้วยความเชื่อ เชื่อพระคำนั่นแหละเชื่อจนมีการแสดงออกทั้งแบกทั้งหามเข้าไปหาพระเยซูก็ยากก็ยังตื้ออยู่นั่นแหละไม่ยอมถอย ถ้าเราบอกว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและช่วยเราได้เราจะไม่ยอมถอยเราจะใช้ความเชื่อของเราต่อไป เราจะช่วยเหลือคนต่อไป เราจะประกาศข่าวประเสริฐต่อไปเราจะรักษาโรคต่อไป เราจะใช้ความเชื่อ นะ เราไม่ได้ใช้กำลังของเราแต่เราใช้ความเชื่อเชื่อในพระคำและก็แสดงออกตามนั้นการทำธุรกิจการที่เรารักษาโรคการที่เราขับผีการที่เราเชื่อฟังพระคำพระเจ้าเราก็ทำตามพระคำของพระเจ้าเราจะได้รับคำตอบแน่นอนพระเจ้าจะอยู่ฝ่ายเราขอให้เราเชื่อเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องแสดงออกคริสตจักรต้องฟังก็คือคริสตจักรต้องฟังพระเจ้าต้องมีความเชื่อเชื่อพระคำเชื่อในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณสิ่งที่พระเจ้าห้ามเราก็ต้องฟังสิ่งที่พระเจ้าสั่งเราก็ต้องฟังสิ่งที่พระเจ้าแนะนำเราเราต้องใส่ใจสนใจเป็นอันดับแรกไม่ใช่พระเจ้าบอกให้เราทำแบบนี้เราก็ไปทำตรงกันข้ามก็ไม่แปลกใจทำไมเราไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เพราะว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับความเชื่อที่จะต้องมีการแสดงออกมีการกระทำตามขอบคุณพระเจ้าเมื่อไม่ว่าจะเป็นโยชูวาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนทั้ง4คนของคนง่อยเขามีความเชื่อเขาไม่ถอยเขาไม่ยอมท้อถ้าเขาเชื่อว่าพระเยซูทำได้เขาจะต้องไปหาพระเยซูให้ได้เขาจะต้องพบพระเยซูให้ได้พบเมื่อไหร่หายเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นก็หนุนจิตชูใจพี่น้องที่เจอความยากลำบากเจอการทดสอบทดลองนะอย่าท้อ ความหมายที่ดีที่สุดของคำว่าความเชื่อก็คือถ้าเราเชื่อเราจะทำตามที่เราเชื่อถ้าเราเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าเราจะทำตามเสมือนหนึ่งว่านั้นเป็นเรื่องจริงกว่าสิ่งใดๆอย่างอื่นไม่จริงพระวจนะเป็นความจริงความเชื่อที่ทำให้สิ่งที่เราหวังไว้มีตัวตนเป็นหลักฐานของสิ่งที่ยังไม่เห็นว่ามีความจริงไม่เห็นว่ามีอยู่จริงมันจะปรากฏขึ้นความเชื่อนี่แหละเป็นหลักฐานยังไม่ได้เห็นแต่เชื่อเป็นหลักฐานว่ามีจริงความเชื่อทำให้สิ่งที่เราหวังไว้มีตัวตนขึ้นมาเพราะฉะนั้นจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้นไม่ใช่เป็นแต่เพียงผู้ฟังเท่านั้นไม่จบแค่ได้ฟังไม่จบไม่เห็นผลไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนทุกคนที่ได้ยินได้ฟังมารับพระคำแล้วก็เอาออกไปปฏิบัติตามได้ยินก็เอาไปทำตามได้ฟังเราก็เชื่อแล้วก็ทำตามเราจะเห็นผลแน่นอนข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มายังเราขอให้เราได้เป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะถ้าเราบอกว่าเราเชื่อพระคำของพระเจ้าความหมายที่ดีที่สุดของคำว่าความเชื่อก็คือถ้าเราเชื่อเราจะทำตามเราเชื่อพระวจนะเราจะทำตามพระวจนะเพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นความจริงสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราที่เราจะมีความเชื่อที่เราจะหนักแน่นมั่นคงในเรื่องความเชื่อที่ประพฤติตามไม่ได้เชื่อแล้วก็เราไม่ได้ทำตามแต่เราจะทำตามและเราจะเห็นผลที่เกิดขึ้นขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าอวยพรเราในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะชาโลมชาโลมพระเจ้าอวยพรอาจารย์อวยพรผู้เผยอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ
ค่ะ
พระเจ้า
ค่ะ
พูดขอพระเจ้าทำน้อง
น้องทุกท่านอาเมนอา
ทุกคน อวยพรกับพี่น้องชิโลทุกคน